ตบตบ ว่ามันจะมาหากูอีกปะวะ โอ้โหว่าแล้วแอร์มันต้องมาตรงนี้อีก
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ยี่ไม่ตกไอ้เหี้ย นึกว่าพ้นแล้ว ตายฟรีเลย Mobile Suit Gundam Battle Operation สอง สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation สอง นะครับ คราวนี้ก็มากับหุ่นที่หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดี มันเป็นหุ่นใต้น้ำที่สุดแสนจะน่ารัก แถมยังมีบทบาทในกันดั้มภาคอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Turn A หรือว่า Gundam Build Diver แต่ต้นกำเนิดของมันจริงๆ มาจากภาค Double Zeta เป็นหุ่นใต้น้ำของฝั่งซีออน ชื่อของมันก็คือ Kapool หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่า อ้าว ตัวนี้มันชื่อคาพูไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงเป็นชื่อแคปพูล อธิบายต้นกำเนิดชื่อของมันก่อนว่าตัวหุ่นต้นแบบมาจากแคปซูล ซึ่งหุ่นตัวนี้ก็เป็นหุ่นที่พัฒนาต่อจากไฮก๊อก มีขนาดให้ตัวเล็กลง แล้วก็คล่องมากขึ้น ใช้แคปซูลเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นชื่อหุ่นของตัวนี้เป็นแคปพูล ส่วนถามว่าทำไมพอไปอยู่ในภาค Turn A มันถึงชื่อคาพูแทน นั่นก็เพราะว่าได้ถูกเปลี่ยนชื่อไปตามประวัติศาสตร์มืดของภาค Turn A นั่นเอง ก็เลยเป็นที่มาว่าตัวหุ่นนั้นทำไมถึงชื่อคาพู แต่จริงๆมันก็คือตัวเดียวกัน ก็เหมือนกับแซกสองที่โดนเปลี่ยนชื่อไปเป็นบอจานอนนั่นเองครับสำหรับคาพูที่อยู่ในเกมนี้เป็นหุ่นฟ้ามีสองเลเวลด้วยกัน เลเวลแรก cost ห้าร้อย กับเลเวลสอง cost ห้าร้อยห้าสิบ เป็นหุ่นที่ใช้ในใต้น้ำอย่างแน่นอนครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวหุ่นในเกมนี้ไม่ได้ใช้ชื่อว่าแคปพูลตามในยุค ยู ซี ด้วย แต่ดันใช้ชื่อของในภาค Turn A อย่างคาปูแทน ก็ไม่รู้ว่าทำไม <laughs> ทีนี้เนี่ยแคปพูลกับคาพูลเนี่ยถึงมันจะเป็นตัวรูปทรงเดียวกันแต่ว่าอาวุธที่ใช้จากคนละแบบกัน เราก็มาดูกันว่ามีอะไรที่แตกต่างกันนะครับ อย่างแรกเป็น missile launcher ตรงอกเป็นปกติของตัวหุ่นนะครับ มีติดทั้งสองเวอร์ชันมีทั้งหมดแปดนัด ยิงไปก็ประมาณอ่า สามสี่ นัดก็ stun ได้ และอย่างต่อมาก็เป็น Iron Nail หรือว่าอ่ากรงเล็บฟันได้ทั้งหมดสองที แต่ฟันเต็ม combo ก็เป็นสามที อย่างนี้ แล้วก็อาวุธอย่างต่อมานะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะแตกต่างอย่างแรก laser beam ตรงหัว คือ Turn A เนี่ย ในตัวของคาพูเนี่ยจะไม่มีการติดตั้ง beam อะไรทั้งสิ้น อาวุธทุกอย่างจะเป็นอาวุธกายภาพหมด แต่ของแคปพูลจะติดตั้ง beam อยู่สองอย่าง อย่างแรกก็เป็น laser beam ที่หัว ซึ่งตรงหัวเนี่ยถ้าเกิดใครจำได้ มันจะเป็น cockpit แบบหนึ่งของ Turn A นะครับ มันก็จะยิงที่หัวออกมาแบบนี้ ก็มีจำนวนกระสุนที่เยอะ ยิงทีๆก็สามารถทำให้ stun ได้ แล้วก็อาวุธอย่างสุดท้ายครับ เป็นอาวุธที่ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีด้วย Mega Particle Cannon ตรงเอวก็สามารถชาร์จได้ แถมมีระยะเวลาที่สั้นโคตรๆแค่ประมาณ หนึ่งสอง วิก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็ยิงไปเลย ที่สำคัญคือมัน recharge ไวมากๆครับ recharge จนแบบ Hyper Mega Cannon ของ Double Zeta ยังต้องร่ำไห้ <laughs> เนี่ยครับอาวุธทั้งหมดของตัว Kapool ส่วนที่ผมบอกเมื่อกี้ ถ้าเกิดมันยิง beam ที่หัวได้ แล้วเวลาเข้าหุ่นตัวนี้มันเข้ากันยังไงอ่ะผมออกก่อน เป็นวิทยาทาน เนี่ยครับ ตรงหัวเนี่ย ปกติถ้าเกิดมันเป็น Turn A มันจะเป็นเหมือนเป็นลิฟต์เปิดขึ้นมาได้ แต่ของเวอร์ชัน Kapool นี้จะเป็นแบบฝาเปิดแทน ตัวหุ่นมี boost ที่เยอะแถมยังมี skill maneuver ที่สามารถทนต่อ resist ได้ แล้วก็สามารถ evade ได้หนึ่งที เรามาดูท่าเคาน์เตอร์ต่อ คุณก็พอรู้นะครับว่าหุ่นของซีออนนั้นท่าเคาน์เตอร์ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆ ไม่เหมือนหุ่นฝั่งสหพันธ์ ถ้าที่ผมไปลองเล่นมาหลายรอบขนาดผมที่จะชอบอวยหุ่นฝั่งสหพันธ์เนี่ย แต่พอได้เล่นตัวนี้ด้วยความที่ว่าเคยเห็นในภาค Turn A แล้วรู้สึกว่าหุ่นแม่งเทพเหี้ยๆเลยครับนี่ก็ลองดูนะครับ เรามี missile ที่สามารถยิง stun ได้ เรามี laser beam ตรงหัวที่สามารถยิง stun ก็ได้ และแถมยังมี beam ตรงเอวที่ ยิงโคตรแรงและยิงได้เรื่อยๆ เรื่องฟันนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ แรง ตามฉบับหุ่นใต้น้ำที่สำคัญคือมันเป็นหุ่นสามดาวด้วย มีหรือที่คุณจะไม่ปฏิเสธว่าตัวนี้นั่นเทพ <laughs> เป็นเหตุให้สังเกตได้เลยนะครับ ทีมพัฒนาเกมแม่งชอบหุ่นฝั่งซีออนเป็นพิเศษ ไม่งั้นไม่ทำน้องคาปูเทพขนาดนี้หรอก จริงไหมเรื่องวิธีการเล่นแนะนำง่ายๆนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่หุ่นแดงก็สามารถเล่นยิงธรรมดาก่อนก็ได้ อย่างเช่นอ่ะ missile ยอไปก่อน แล้วก็ตามด้วย beam ตามไปเรื่อยๆ คือยิงสองอย่างนี้สลับไปจนกว่าหุ่นมันจะอยู่นิ่งๆครับ แล้วเราค่อยเข้าไปตะปบมัน อ่ะสมมติเรายิงไปก่อนให้มัน stun ชะงัก สมมติว่ามันกิ้งไปแล้วเราก็เข้าไปตบแม่งเลย เออ เออ แล้วเราก็เข้าไปตบซ้ำอย่างนี้ก็พอครับ ถ้าเกิดคุณมีความหน้าด้านพอก็ ยืนชาร์จเงี้ยแม่ง เพราะยังไงมีโอกาสชาร์จทันครับ ถ้าเกิดมันไม่ยอมเข้ามาใกล้ๆ แล้วเราก็ยิงสวนไปเลย <laughs> อยู่ที่คนเล่นครับว่าอยากจะเล่นแบบคนดีหรือว่าเล่นแบบมีสีสัน เล่นแบบมีสีสันก็คือทำแบบเมื่อกี้ยิงแม่งแบบหน้าด้านๆโอเค ก็เดี๋ยวเราไปแนะนำ part ของน้องคาพูกันดีกว่าครับว่าผมจะเอาไว้ยังไง สำหรับคาพูที่เออไม่ใช่กูมีสำหรับวิทมีนะครับ ก็เป็นหุ่นเลเวลหนึ่ง cost ห้าร้อย part ที่ผมจัดไว้ก็มีดังนี้นะครับ เพิ่ม boost เลเวลสองกับหนึ่งเพิ่มฟันเลเวลสี่กับหนึ่งเพิ่มเกราะเลเวลห้ากับสี่แล้วก็ model frame เลเวลสองกับหนึ่งตัวหุ่นก็แนะนำว่าเน้นเพิ่ม boost กับเกราะเป็นหลักนะครับ จะได้อยู่นานๆแล้วก็พุ่งไป ถ้าเกิด boost มันยิ่งเยอะ มันก็จะได้เปรียบเวลาแบบเข้าไปคุกวงใน ส่วนเรื่องเพิ่มฟันก็เผื่อใครแบบอยากเอาไว้ตบแรงๆ หรือจะเปลี่ยนไปใช้แบบเพิ่มค่าป้องกันก็ได้แต่ว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะ ก็นี่แหละครับ part ที่ผมจัดเอาไว้ อาวุธไม่มีอะไรซับซ้อน แต่ผมก็ไม่นึกว่าตัวนี้มันจะมี beam ที่ไข่ด้วย เราก็ไปดูกันดีกว่าว่าสำหรับแคปพูลหรือคาพูหรือว่ากระปูเนี่ยที่อยู่ในเกมนี้นั้นมันจะเก่งขนาดไหนนะครับ ถึงขนาดทีมพัฒนายังต้องบอกล่วงหน้าว่าตัวนี้จะเข้าแล้วนะ ก็ไปดูกัน
期待の
ความน่าเศร้าคือว่า เราเอาหุ่นนี้มาเล่นได้ทั้งที แต่ไม่ได้แต่ไม่เคยได้สุ่มได้ด่าน ที่มีน้ำเลย รอบนี้ได้เป็นด่านทะเลทราย หุ่นใต้น้ำที่ไม่ได้เล่นในน้ำ
作戦スタートです。
เดี๋ยวก่อน ผมมีแผน ในเมื่อคนมันชอบไปออกกันตรงกลาง เราจะใช้วิธีนี้ มันจะรีบขึ้นมา เอ้ยเดี๋ยว อย่าไปดีว่ะแม่งมาโอ้โหไม่ไปขวาก็หมดเลยคุยด้วย
地点を奪われました。
แผนนี้ใช้ไม่ได้ผล
まだやりようはあります。
อืมเออโอ้ อืม เฮ้ยเพลเดอร์ เพลเดอร์คอร์ห้าร้อยเลยนะอืม โอ้โอ้อย่ายิงกูอย่ายิงกูเฮ้ยกระปูกระปูเล่นด้วยกันดีกว่ามา เล่นกันเล่นกัน เล่นกันเล่นกัน เล่นกัน เล่นกัน ไม่เอามาไงเนี่ย เอาอย่าหาเรื่องก็ไม่บอกอืม ขอโทษครับ ขอโทษครับที่ขัดจังหวะ เอามึงต่อแล้วกันปะ เออเออไม่โดน ครับ อืม ไม่เด้งไม่ไม่ไม่กิ้งไม่เด้งไอ้เหี้ยคนละเกม พลาดพลาดสวย มันจะหายปะวะ เฮ้ยหลัง กลัวมันมา มาทำไมอายบ้านนะ <laughs> โดนน้อง เฮ้ยบูลลี่ เป็นหุ่นเหลืองว่าบูลลี่ได้ถ้ามันอยู่ใกล้ๆอืมอืมถอยเลย อ้าวไม่สนใจไม่สนใจก็อย่างงี้ <laughs> สวย ถอยถอยถอย เฮ้ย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 ยุบลุมมันลุมลุมมันลุมมันลุมกูช่วยกูด้วย ถอยละ เอาแล้วมันทำอะไรกันตรงนี้วะ มาลุมวงแขกอะไรตรงนี้นี่ ไอ้มาร์คโทตอนแรกนี่ว่ะ เออ
味方が敵モビルスーツを撃破。頼もしいですね。味方機が撃墜。
เฮ้ยตรงนี้สวยๆนะ ว่ามันจะออกมาเปล่าไม่อาไม่มาไม่มา ยิงไปแม่งเลย
敵撃破です。
ตรงนี้พี่ขอ ฟันมันสวย ฟาดต่อเองอืมเอา โหย <laughs> ฟันอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สนใจผมขนาดนั้นก็ไม่บอกครับปู อืมอืมอืมสวยพี่ อืมอืมได้ฟรี ร้านเขา เพลไรเดอร์อ่ะโอ้โหเพลไรเดอร์ที่ เอ็กซ์ ไม่ได้เล่นอ่ะ ก็แค่คุณปรบักไอ้เหี้ย หลัง
作戦行動の
ไปไหนแล้ววะอยากจัดการเพลไรเดอร์เหลือเกินเอ้ยมาแล้ว
制圧は重要ですよ。
โอ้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 ยขวานซิแกขวานซิ สวยพี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันลงมาแล้ว
損傷増大。
อ้าวไม่ยิงต่อ
無理しないで。
ตัวนี้ได้ข่าวว่าเอ๊ะฮาเดสหมด อย่างนี้ต้องบูลลี่
制圧確認。
อืมอืมโอ้ย โอ้แตกเลย ไม่โดนสองตัว อีกนิดเดียวแม่งก็ตายแล้วเพลเดอร์ เฮียขับหมูแม่งมาตามมาล้างแค้น
ください。
ไม่เป็นไรที่ชีวิตแรกยังได้อีกเรื่อยๆ
めげずに行きましょう。タンマです。
มาละจ้า
味方が敵モビルスーツを撃破。頼もしいですね。
ไปทันปะวะเฮ้ยตรงนี้ดีกว่า
味方機が撃墜。
ใช้บีมให้คุ้มใช้บีมให้คุ้ม ไปยิงต่อ นะรู้ว่าเหอะกูเก่งระยะไกล มาดิ รอเพื่อนเกิดก่อนค่อยไปแต้มเรานำอยู่สบายๆเฮ้ยไปนู่นดีกว่า
味方が敵モビルスーツを撃破。頼もしいですね。
โอเคของโปรเสร็จ โอ้
損傷軽微。
ระเบิดป๊อปคอร์น
戦闘継続に問題ありません。
มีบีมาตายทำไมเป็นยิงกระจายโห
巻き込まれないよう危険エリアから離脱してください。
เดี๋ยว นี่ก่อน กระปูก็ตกใจแบบประมาณว่าเฮ้ยใครยิงหลังกูวะ <laughs> ยิง
後方部隊からの支援砲撃が来ます。
โอ้โอ้โอ้โหดครับโหดครับพี่โหดครับพี่
支援砲撃の強化。
เล่นกับกระปูนี่แหละสนุกละ
優先。
เรียบร้อย
敵撃破です。
หลัง ไอเฮียตัวเดิมเลยไม่จำไม่จำอ้าว
頼もしいですね。
ชนกว่าแล้วแม่งต้องนี่ได้เคาน์เตอร์ โหไม่มีน้ำก็เก่งเอ้า ใครยิงหลังกูวะแม่ง เอาไปนู่นละตามตามตาม
撃墜。
นี่ยิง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 พอยิงพอ สวยพี่ ตบตบสวย
敵撃破です。
ลากบีมต่อ อะไรวะมุมสวยขนาดนี้เอาเลยแตก
まさに敵なしじゃないですか。
ใช้เพื่อนเป็นโล่ในการยิงเฮ้ยหลังหลัง เอ๊ะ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 เกือบตาย
脱出してお願い。
ไม่ให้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 เป่าประโยชน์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 
作戦残り時にふんです。
โอ้โหแต้มกูนำโคตรเยอะ
本作戦における拠点の重要度が上昇しました。味方が敵モビルスーツを撃破。
ล้มแล้ว อ้าวตบตบ
味方機が撃墜。
กลับมาตบอีกรอบนึง ตบตบ ว่ามันจะมาหากูอีกปะวะ โอ้โหว่าแล้วแอร์มันต้องมาตรงนี้อีก
味方機が撃墜。
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ตกไอ้เหี้ย นึกว่าพ้นแล้ว ตายฟรีเลย ไอ้เหี้ยนึกว่าพ้นแล้วระยะนั้นน่ะ แต่ไม่เป็นไร แต้มห่างขนาดนี้กูไม่แพ้ละไปโยโร่ดีกว่า
もしいですね。めげずに行きましょう。カンマです。味方機が撃墜。
เหมือนเดิมครับผมเราต้องใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์
作戦残り時間
ว่าแต่ระยะกูเดือดได้ปะวะ
油断せず
ไม่น่าจะได้ต้องถอยมาใกล้กว่านี้
このまま押し切っちゃいましょう。
ได้ยังไม่ได้วะโอ้
味方機が撃墜。
แม่งลงไปก่อน ไม่เป็นไรเราเราไม่ต้องไปละชนะแล้ว ชิวๆ เออมึงอย่ายอม อ๋อทำมาเป็นยิงบีมทำมาเป็นยิงบีมขู่กูฮะ โอ้เรียนรู้การยิงบีมมาจากกูก่อนเถอะโอ้โอ้ ใครมันยิงน้ำว่าวใส่กูวะ เอ้าขอโทษตังคือน้ำเหาคุณโอ้นิสัยไม่ดีเลยเนี่ย พูดคำลามกจกเปรตทุเรศสิ้นดี โอ้โหเยอะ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 อย่างนี้กูตั้งเลย โอ้ยโอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนโกรธมากครับปูไอ้กระปูตัวนี้มันน่าจะโกรธมาก
モビルスーツを撃破。
ๆมาดิวะ
頼もしいですね。
เดี๋ยวเดี๋ยวปืนกูหมดปืนกูหมด
無理しないで。
เล่นแม่งเลยเพื่อน โอ้
モビルスーツの装甲がもう
ชนไอ้ควาย <laughs> โดน เอากูไม่ได้หรอกนะ กระปูเอ๋ย กูเนี่ย เป็นผู้สืบทอดวิชาหุ่นใต้น้ำให้สรวิทย์
私たちの勝利ですよ。イエーイ。
ไม่มีทางที่จะแพ้คนอย่างนายได้หรอกนะโอ้โหเฮ้ยเขาฝูหุ่นใต้น้ำแท้สะสม เฮ้ยไม่ใช่แต้มผู้ผิด
よかったですね。
damage บ้า หุ่นใต้น้ำไม่เล่นใต้น้ำแต่ได้ damage แสนสองว่ะเรียกข้าว่าพระเจ้ากระปู หุ่นเทพ
今回の成功報酬ですね。
โอ้ได้เพชรรัวๆเลย บอกแล้วเนี่ยหุ่นดีกว่าหุ่นดีกว่าไอ้หุ่นลอยได้อีก